อ่ะอาเป็ดครับ
ครับ
พูดถึงความรู้สึกแบบที่เราพอรู้ข่าวเนี่ยครับพี่
โอ้ยถามความรู้สึกจะเป็นอย่างไรมันตอบไม่ถูกอ่ะ
อืม ครับ
มันตอบไม่ถูกเพราะมันเจ็บปวดกับการสูญเสีย
ตกใจ
เราว่าเราสูญเสียมาเยอะต่อเยอะ แล้วก็นี่ก็เหมือนคนในครอบครัว
อืม
โป๊งเหน่งก็เหมือนคนในครอบครัว เพราะว่า
กราบขอบพระคุณนะครับ
อยู่ในวงการตลกด้วยกันอยู่ด้วยกันมาจนเห็นมาตั้งแต่มัน
นะฮะ
ยังเพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นตามคาเฟ่ในยุคนั้น
ก็กราบขอบพระคุณนะฮะที่ มาร่วมไว้อาลัยนะครับก่อนที่เรา
นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็
นะฮะจะได้
อยู่ด้วยกัน30 ปีได้มั้ง
นำร่างของโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
มาอยู่คณะนุ้ยผมเป็นคนมอบคณะให้นุ้ยไปทำต่อ
นะครับ
อืม
นะแล้วไอ้นุ้ยทำต่อเสร็จก็มาอยู่ก่อนบ่ายก็จากก่อนบ่ายจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เกือบ30 ปีแล้ว20 กว่าปีแล้ว
อย่างความ
กราบขอบคุณช่องวันด้วยนะครับช่องวันนะฮะที่
อย่าง ความน่ารักของอาโป๊งเหน่งครับผมมีแบบยังไงบ้างครับ
ได้มาร่วมนะครับขอบคุณไทยรัฐนะฮะ
ความ
แบบ
ไอ้นี่มันเป็นตลกที่ก้าวร้าวนะแต่ก้าวร้าวน่าเอ็นดูนะ
อืม <laughs> เออนั่นแหละ
แต่ก้าวร้าวน่าเอ็นดูก้าวร้าวแบบเป็นคนทะลึ่งตึงตังแต่น่าเอ็นดู
ครับ อืม อืม
เป็นคนที่ดุดันแต่น่าเอ็นดูเวลาเล่นแล้วมีเสน่ห์
ครับ
ในความรู้สึกของโป๊งเหน่งเนี่ยคือโป๊งเหน่งก็คือครูของตลก
ครับ
เด็กๆตลกอีกทีหนึ่งซึ่งเด็กๆตลกเนี่ยจำเป็นแบบอย่างนี่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาเนี่ยเขาทำอะไรที่คาดไม่ถึงทำอะไรที่ทำแล้วมีเสียงหัวเราะ
อืม อืม ครับ
ทำแล้วอยู่ข้างแล้วสบายใจแต่บางทีน่ารำคาญ
อืม <laughs>
<laughs> มันสบายใจแบบน่ารำคาญคือมันเป็นที่อะไรที่น่ารักมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะ
ครับ อืม
โป๊งเหน่งเนี่ยเขาทำอะไรได้เขาเป็นได้เหมือนหมดทุกอย่าง
ครับ
ก็จะเป็นอะไรก็ได้ก็เป็นได้เหมือน
อันนี้คือเสน่ห์ของเขานะคุณอา
เสน่ห์ของเขาครับเสน่ห์ของเขา
ความน่ารักของพี่โป๊งเหน่งตัวตนของเขาที่คุณอาสัมผัสได้
คือทั้งอยู่กับผมเนี่ยมันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะ ทั้งมาขอขมาก็แล้วทั้งทำผิดก็ขออภัยก็แล้วเราก็ให้อภัยกันอยู่ตลอดเพราะมันเป็นครอบครัวมันเป็นครอบครัวแล้วก็ มันรักและผูกพันกันในสายอาชีพ
ครับ
คืออาชีพตลกก่อนอื่นถึงจะไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันถึงจะอยู่คนละคณะกันถึงเวลามันจะรักกันมาก
ครับ
มันจะดูแลกันมากเรียกว่าอย่างสมมุติงานอย่างเงี้ยจะมากันหมดอะถึงเวลาก็มากันหมดไม่ใช่ทั้งที่ไม่เคยสนิทกับพี่โป๊งเหน่งหรืออะไรก็แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินตลกเนี่ยเขายังมีความรักความผูกพันซึ่งกันและกัน
ครับ
มีความเสียสละให้ซึ่งกันและกัน
ครับ
ฉะนั้นความผูกพันตรงนี้มันมีค่ามหาศาลยิ่งใหญ่ฉะนั้นการอาลัยของโป๊งเหน่งในวันนี้ผมเชื่อว่าน้องๆศิลปินพี่ๆศิลปินเพื่อนๆศิลปินรู้ข่าวเนี่ยต่างคนต่างไม่สบายใจแน่ต่างคนต่างร่วมไว้อาลัยแน่
ครับ
ค่ะวันนี้ตอน
ครับอาเป็ดครับอย่างมุกสร้างชื่อของอาโป๊งเหน่งอะครับคือแบบมุกไหนครับอาเป็ดพอจำได้ไหมครับ
คือมัน อย่างตอนที่เขาเล่นก่อนบ่ายนะที่เขาทำที่ผมว่าเรตติ้งที่เขาเป็นตัวที่ทำเรตติ้งดีคือเขาเล่นขุนช้างขุนแผน
อืมอืม อ่า
ตอนขุนแผนฟันม่านก็เล่นขุนช้างอะไรเงี้ยเนี่ยเขา character ก็จะเหมือนเลยแล้วก็จะขออนุญาตใช้ก็ว่าเขาโกนบาทามากเวลาเขาจะเล่นเนี่ยเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ
เออ <laughs> ครับ
นะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เสน่ห์ที่ผมชื่นชอบโป๊งเหน่งนะ เรื่องตลกเนี่ยทุกคนแต่ละ character
ครับ
มันก็เป็นแต่ละ character แต่ถ้าเผื่อในชีวิตจริงของโป๊งเหน่งเนี่ยผมว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครรักนอกจากโรมิโอกับจูเลียตแล้วก็มีคู่นี้ที่มันรักกันมาก
ครับ
มันรักกันจนบ้าบอคอแตกมันรักกันจนแบบเราเห็นเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยที่มันนั่งกันเนี่ยพอถึงเวลาเมียมันนั่งมันก็เอาหัวไปไถบ้างเอาไปหอมบ้างไปแขนบ้างไปอยู่ทั้งวันจนน่ารำคาญ
อืม
สองแล้วเวลาไปต่างจังหวัดเวลางานต่างจังหวัดเนี่ยโป๊งเหน่งจะไม่ขึ้นเครื่องบิน เพราะว่าไอ้ แฟนก็ตัวโตแฟนก็อ้วนมากก็นั่งเบาะไม่ได้ก็ต้องขับรถไปก็ขับไปกลับแล้วก็แวะนอนกลางทางเนี่ยมันเป็นความรักของผมว่าหลายคนน่าจะเยี่ยงอย่างนะโดยเฉพาะในวงการตลกวงการศิลปินเนี่ยใช่ไหมมันไม่คิดว่า
อืม อืม
โป๊งเหน่งจะมีจุดแข็งตรงนี้ฉะนั้นบอกว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวจริงๆ
เออ
ครับ
เราเห็นมา20 กว่าปีนี่คือเสน่ห์ของโป๊งเหน่งที่ทำให้
แต่ว่าพี่โป๊งเหน่งเป็นสุดยอดสามีด้วยเนาะ
สุดยอดสามีผมให้รางวัลในตัวผมนะผมให้ก็เป็นสามีแห่งชาติ
อืม
ค่ะ
ผมบอกว่าคู่โรมิโอแล้วมีคู่นี้
อืม
อืม
<laughs> นอกจากนั้นผมจะไม่เห็นใคร
ครับ อืม
ทั้งที่เราบางทีเรายังมีบึ้งตึงกันนะแต่เขาไม่เคยเห็นบึ้งตึงกับภรรยาเลย
ค่ะ
ครับ
รักภรรยามาก
เขาไม่เห็นรักมากรักมากรักมากรักบ้ารักบอรักแบบรักจริงๆอ่ะเราเห็นมาเราก็เลยบอกบางทีเราดูแล้วมันน่ารักเว้ยเฮ้ยทำไมมันทำได้วะบางทีเรายังทำไม่ได้คนอื่นทำไม่ได้นั่นคือเสน่ห์ของโป๊งเหน่ง
อืม ครับ ครับ ยัง ยัง อาเป็ดจำคำพูดสุดท้ายที่อาโป๊งเหน่งได้พูดกับอาเป็ดมาได้ไหมครับ
ผมเนี่ยพูดกับโป๊งเหน่ง บอกมึง ทำไมไม่ดูสุขภาพบ้าง
อืม
ทำไมวะ หาหมอบ้างสิมันก็หัวเราะแฮ่
อืม
ดูสิมึงมีทุกอย่างทุกโรคเลยเบาหวานความดันโรคหัวใจ ไตอักเสบปอดอยู่ในตัวเขาทั้งหมดเลยปอดทะลุทุกอย่างอยู่บอกทำไมไม่ดูแลสุขภาพหาหมอบ้างหรือเปล่าอะไรบ้างหรือเปล่าเขาหัวเราะแฮ่ๆไม่เป็นไรครับพี่ผมไม่เป็นไร
อืม อืม
มันคำว่าคำไม่เป็นไรเนี่ยมันใช้เปลืองมากอะ
ครับ
ใช่ไหมกับสุขภาพร่างกายนี่ไม่เป็นไรไม่ได้นะสุขภาพร่างกายเราเนี่ยมันต้องระวังต้องเฝ้าดูต้องเป็นห่วงเป็นใยกันนะตรงนี้ต้องดูแลกันนะมันไม่ใช่ว่ามันเหมือนเครื่องจักรอะ
ครับ
หนุ่มๆเราก็โอเคใช้งานมาหนักมากแต่พออายุปั๊บเนี่ยเฟืองมันก็หลุดน็อตมันก็หลวม
ครับ
ธรรมชาติของยุคใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆว่ามันใช้เวลานานใช้ชีวิตอย่างสมบุกสมบันวันนี้ก็เลยต้องบอกว่า อยากจะฝากน้องๆพวกศิลปินเหมือนกันว่าดูแลสุขภาพกันหน่อยนะพวกเราออกกำลังกายกันบ้างหรืออย่างไรกันบ้างช่วยกันดูแลสุขภาพกันหน่อยสำคัญมากครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้นี้ตอนวาระสุดท้ายได้ฝากคำพูดอะไรพี่โป๊งเหน่ง
ก็บอกว่า หลับไม่สบายเถอะนะไม่ต้องห่วงแล้วคนข้างหลังอะนะคนข้างหลังก็ต้องดูแลกันเองได้เขาต้องช่วยเหลือกันเองได้แต่ถ้าโป๊งเหน่งยังอยู่ตอนนี้ความทรมานตกอยู่กับคนข้างหลังใช่ไหมแล้วก็สองโป๊งเหน่งจะได้ไม่เจ็บปวดแล้วเพราะว่าต้องฉีดไอ้มอร์ฟีนเข้าไปในร่างกายมันก็ปวดมันก็ไม่ไหว เราเข้าใจอ่ะมันหลายโรคอ่ะที่ดุ๊กเล่าให้ฟังอ่ะหมอจะผ่าหัวใจให้ก็ไม่ได้หมอจะผ่านี่ให้ก็ไม่ได้นั้นจะผ่านั้นก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลยใช่ไหมก็ต้องรออย่างเดียวเลยรอทำใจอย่างเดียวเลยก็บอกว่าให้ไปให้สบายไปให้สงบ นะเพื่อนๆยังอยู่ที่โน่นเยอะแยะทุกคนนะต้องไปกันหมดแหละทุกคนต้องตามกันไปหมดแล้วแต่จะเวลา ช้าหรือยาวแค่ไหนนานแค่ไหนอยู่ที่ตรงนั้นเท่านั้นเองอยู่กับการดูแลตัวเองเท่านั้นเองครับ
โอเคครับอาเป็ดขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะขอบคุณลูก
ค่ะ